สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องหอมอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องหอมก็พามาดูเจ้า Toyota Veloz นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ เป็นรุ่นท็อปของเขาเลยนะคะ นี่คันนี้เดี๋ยวพาชมตัวจริงกันเลยนะคะ ขออนุญาตนะคะ เร็วๆแบบเร็วๆเลยนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวแบบ sequential shift นะคะ คือพูดง่ายๆนะคะ ตัวนี้เป็นไฟวิ่งนั่นเองนะคะ ภายใต้โลโก้นี้นะคะ มีระบบเตือนการชนด้านหน้านะคะนี่ใต้โลโก้นี้อีกทีหนึ่งมีกล้องรอบคันเห็นไหมคะ ตรงกระจังหน้าตรงนี้เป็นเส้นโครเมียมอ่าทำให้รถดูแบบมีความหรูหราขึ้นเล็กน้อยนะคะอ่าไฟ แอล อี ดี นะคะอ่าแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นหลอดไฟนะคะ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ กระจังหน้าเป็นแบบนี้เลยให้ดูใกล้ๆ จะเรียกว่ารังผึ้งก็ไม่ใช่นะอ่าสวยไปอีกแบบนะคะอ่า แล้วก็ตรงไฟตัดหมอกนะคะ ตัวนี้จะมีการตกแต่งเป็น คิ้วโครเมียมเข้ามานะคะ ตัวนี้นะคะมีระบบเตือนออกนอกเลนเตือนการชนด้านหน้าพร้อม blind spot นะคะ blind spot monitor ก็คือเวลารถมาที่จุดอับสายตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีมาให้หมดเลย เวลาล็อกรถกระจกจะพับนะคะปลดล็อกก็ ออกอัตโนมัติเลยนะคะใต้กระจกมี อ่ากล้องรอบคันให้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านบนนี่ เตือนออกนอกเลนเตือนการชนนี่จะใช้ มีเซ็นเซอร์ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าสวยงามมากๆนะคะ นี่ ดูด้านข้างนะคะ อ่าถอยออกมาไกลมากนะคะแม็กจะเป็นแม็กสิบเจ็ดนะคะ นี่ยางได้เป็นยาง Bridgestone แบบนี้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นรถ test drive นะคะ สามารถมาลองขับกันได้นะคะ นี่เวลารถล็อกก็จะพับกระจกให้อัตโนมัติ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็น smart key แบบนี้เลยนะคะอ่า ล็อกปลดล็อกสามารถแตะที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่ปลดล็อก หรือว่าล็อกรถนะคะ อ่าราคาตัวนี้ แปดแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นตัวท็อปสีขาวมุกนะคะ อ่าเจ้าเวลอสเนี่ยจะไม่มีเป็นสีขาวธรรมดาจะเป็นขาวมุกทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของราวหลังคาอ่าติดมาให้สวยงามแบบนี้เลยนะคะ จากโรงงานเดิมๆนะคะ น้ำมันตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องเบนซินนะคะ เครื่อง พันห้าร้อย แต่ว่าน้องหอมลองขับมาแล้วแหละ ก็ไม่ได้อืดนะ เครื่อง พันห้าร้อย แต่ว่าอัตราเร่ง ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัว แต่ว่าไม่ได้อืด ไม่ได้อืดเลย ถ้าใครเคยขับยาริสมาแล้วนะคะ ตัวใหม่นะ ตัวนี้จะแรงกว่า แรงกว่าเลย ทั้งที่รถเขาคันใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ ด้านหลังนะคะนี่ตัวไฟ ท้ายขนาดนี้เลยนะคะ ยาวแบบนี้เลยนะคะเออ ไหนซิลองดูไฟเลี้ยวด้านท้ายอ่ะไฟเลี้ยวด้านท้ายเป็นไฟหลอดนะคะ มีติดจากชุดแต่งมาให้เรียบร้อยมีเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะ นี่แล้วก็มีกล้องด้วยนะคะ มาดูในส่วนของด้านท้ายนะคะอ่า ตัวเบาะสามารถพับราบไปตัวนี้ก็สามารถพับราบไปได้เหมือนกันนะคะ นี่ด้านหลังเห็นไหมคะ เป็นรถครอบครัวจริงๆ มีที่วางของที่วางแก้วให้นะคะ ใส่ใจถึงด้านหลังจริงๆนะคะอ่า นี่ด้านบนจะเป็นแอร์ตรงนี้นะคะ สามารถปรับแรงลมได้นะคะนี่ กว้างขวางมากอ่ะในมุมถ้าสมมติว่าเรานั่งข้างในนะคะ ก็จะไม่ได้อึดอัดมากนะคะฮะทัศนวิสัยนี่ โปร่งทั้งคัน เพราะว่าตรงหัวเบาะข้างหลังเนี่ยค่ะ มันไม่ได้สูงพอมันไม่ได้สูงเนี่ย มันทำให้คนนั่งข้างหลังเนี่ยไม่อึดอัดนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นโช้คนะคะจะยังไม่ใช่ไฟฟ้านะคะ แต่ว่าสวิตช์เปิดเขาจะเป็นไฟฟ้านะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูด้านในด้านในนะคะ กันก่อน ด้านหลังนะคะ นี่ตัวพรีเมียมเขาจะมีความเป็นมีเบาะหนังตรงนี้เป็นแซมหนังมาให้นะคะ ก็จะยืดอายุการใช้งานของเขาได้ ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่ ชอบมากรถครอบครัวจริงๆดูที่วางแก้ว มีให้เยอะมากนะคะรถยนต์เจ็ดที่นั่งคันนี้เรียกได้ว่า สุดยอดจริงๆ แต่ว่าเบาะแถวสามเนี่ยเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ อ่า แต่ตรงนี้จะเป็นเบาะผ้าแซมหนังถุงลมหกลูกนะคะ ตัวนี้ อ่า เนี่ยค่ะ แอร์นะคะ สามารถปรับจากตรงนี้ได้เลย อันนี้ก็จะเป็นจุด อ่าถุงอ่าเข็มขัดนิรภัยตรงผู้นั่งโดยสารตรงนี้นะคะ ด้านหลังมี ยู เอส บี อีกสองจุดนะคะ อ่า ให้ดู อ่า ตรงข้างแผงประตูตรงนี้จะเป็นสีเบจมาให้นะคะ อ่า ตกแต่งด้วยเป็นสีเมทัลลิกแบบนี้ แล้วก็ที่วางแก้วนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ อ๋อหอมว่าค่อนข้างครบนะ รถคันนี้เหมาะสมกับรถครอบครัวมากๆ อ่า แผงคอนโซลถ้าดูเห็นไหมคะข้างหลัง ก็ยังดูโปร่งอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันละกันเนาะ ขออนุญาตนะคะในส่วนของด้านในนะคะ นี่ อันนี้คือประตูหลัง <laughs> ก็คือปิดไม่สนิทนะคะ เมื่อกี้ไม่เป็นไร นะคะ ปุ่มสตาร์ทจะอยู่ตรงนี้ขออนุญาตสตาร์ทให้ดูเลยนะคะ อ่า นี่ นี่เป็นหน้าจอแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือแจ้งเตือนว่าประตูหายเราปิดไม่สนิทนะคะ แอร์เป็นแบบอัตโนมัตินี่ เปิดออโต้ให้เลยนะคะ อ่าขออนุญาตลดเสียงก่อนเนาะ แอร์เป็นแบบออโต้ให้เลยนะคะ ปรับแรงลมอะไรเงี้ย ด้านหลังก็สามารถเปิดจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ในส่วนของนี่ภายในจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีเป็น two-tone แบบนี้นะคะ ตรงข้างอ่าแอร์นะคะ แอร์ก็จะมีการตกแต่งในส่วนของสีเมทัลลิกนะคะ มาให้เนาะ ตรงนี้นะคะ เป็นการบุนุ่มมาให้นะ นี่เป็นหนังบุนุ่มมาให้เลย แล้วก็ตรงนี้มีโลโก้ เวลอส มาให้อีกด้วยนะคะ แน่ไฟนะคะ สามารถตั้งเปิดปิดได้นะคะ มีกระจกนะคะอืม โอเค ไฮไลท์มันจะอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวลองลองเล่นดู นี่ข้อมูลค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะตั้งค่าได้แบบนี้เลย อ่าตั้งค่ารถยนต์ ตั้งค่าอะไรพวกนี้ได้หมดนะคะ นี่สถานะการใช้รถอะไรพวกนี้ค่ะ จะค่อนข้างครบเลย อืม สวยมาก นี่ นี่สามารถตั้ง display ได้ด้วย อ่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ อ่าลองดู อืม เป็นแบบนี้เลยนะคะ ดูล้ำไปอีกนะคะ นี่รอบโครงรอบเครื่องอะไรพวกนี้ค่ะ อ่ะ ลองตั้งความสว่างหน้าจอตั้งได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกเตือนรถอยู่ในเลนอะไรพวกนี้ค่ะ อันนี้มันจับเลนไม่ได้นะ เพราะว่ารถข้างๆมันเป็นไม่มีเลนนะคะ อืม โอเค นี่ ลองดูนะ อืม เมื่อกี้เราใช้แบบนี้เนาะ ก็สวยอีกแบบนะคะ นี่ เหมือนเรามีรถหลายๆคันนะคะ <laughs> อ่า แล้วก็มีในส่วนของ Blind Spot Monitor เห็นไหมเอ่ย ตรงนี้นะคะ ก็เวลามีรถมาในจุดอับสายตาทางอันนี้เขาก็จะมีการแจ้งให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานนะคะ ออโต้คนขับนะคะ นี่ กดลงครั้งเดียว ขึ้นครั้งเดียวได้เลย ขึ้นสุดลงสุดนะคะ นี่ กระจกมีพับออโต้ให้ด้วย อ่า ปรับไฟฟ้าพับออโต้ ก็เรียกว่ามาครบครันนะคะ ไฟหน้านะคะ มีระบบเปิดปิดอัตโนมัติมาให้ ในส่วนของหน้าจอเรามาดูกันดีกว่า แปลกตามากนะคะ อ่า เป็นจอยกแบบนี้เลยนะคะ ขนาด เก้า นิ้วนะคะ Apple CarPlay Android Auto ได้ครบหมดเลยนะคะ จอค่อนข้างสวยนะ อ่า ดูเป็น ดูแบบ ดูเป็น ดูไม่เป็นรถ Toyota ในปัจจุบันเท่าไหร่ แต่ว่าก็ดูแบบ ดูสวยอะ หอมชอบ ค่อนข้างชอบจอตัวนี้มากเลยนะคะ แอร์เย็นมาก แอร์เย็นแป๊บเดียว ค่อนข้างจะหนาวแล้ว แล้วก็เวลาปรับแอร์เนาะ ปุ่ม เอ ซี กินภายในรถอะไรพวกนี้ค่ะ ได้เหมือนปกติเลย อันนี้แรงลม อันนี้เป็นอุณหภูมินะคะ นี่ เกียร์จะเป็นแบบระบบอัตโนมัติ ซี วี ที นะคะ อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น Sequential Shift นะคะ สามารถ change เกียร์ได้จากตรงนี้เลย เรียกได้ว่า อ่า เป็นรถเครื่องพันห้าที่สามารถ change เกียร์ได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าเครื่องจะไม่พอเวลาขึ้นเขาลงเขา ยังไงก็ไปได้แน่นอน เพราะว่าถ้าคุณใช้รถเป็นคุณจะรู้ว่าขึ้นเขาลงเขาควรใช้เกียร์ไหนนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold auto brake hold จะทำงานก็ต่อเมื่อรัดเข็มขัดนิรภัย เห็นไหม ตอนนี้หอมไม่ได้รัดเข็มขัดนะคะ มันจะขึ้นโชว์แบบนี้ เห็นไหม การแสดงผลค่อนข้างจะครบเลย แล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าของ Toyota นะคะ ถ้าสมมติเราเผลอใช้ อันนี้หอมเหยียบเบรกอยู่นะ เกียร์ D มีรถเข้ามาเนาะ รถลูกค้าเข้ามา จริงๆ ถ้าใช้เกียร์ D แล้ว อ่า ออกตัวเลยอะค่ะ ตัวเบรกมือไฟฟ้าเขาจะตัดหอมจะขออนุญาตออกตัวนะ อ๋อ อันนี้เบรกมือไม่ปลดได้ ถ้าไม่รัดเข็มขัดนิรภัยนะคะ อ่าดูนะ อ่า เบรกมือไม่สามารถปลดได้ แต่ถ้าเรารัดเข็มขัดนิรภัยเขาจะปลด auto ตัวระบบค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เซลล์ก็งงๆนะคะ เอาเป็นว่า อ่า ระบบเขาจะตัดออกให้นะคะ อ่า แล้วก็เข้าเกียร์ P เบรกมือไฟฟ้าก็จะเข้าอัตโนมัตินะคะ แล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าเนี่ย เวลาขับขี่อยู่อะค่ะ เผื่อลูกหลานดึงปุ๊บตัวรถยนต์โตโยต้ารถจะไม่เบรกนะคะ จะเป็นการปลดล็อกทันทีนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟ ambient light หอมชอบตรงนี้มากเลย ดูแบบมีกิมมิกเล็กๆน้อยๆ feel diamond cut เล็กๆ ตรงนี้ชอบมาก แล้วก็นี่ wireless charge ค่ะทุกคนวางพอดีโทรศัพท์มาก เพราะว่ามันโทรศัพท์จะไหลเข้าไปข้างในพอดี แล้วมันจะไม่ขยับเขยื้อนนะคะ ตรงนี้มีความแบบเหมือนแผ่นยางหนืดๆนิดนึงทำให้รถไม่ไหลนะ อืม แล้วก็เท่าที่หอมขับมาเมื่อวานนะคะ ขับมาจากสักกระเทียมนะคะ มาจอดที่สัมพรานนะ ตัวนี้อัตราเร่งดี เพราะว่าหอมใช้ยาริสอยู่นะคะ ยาริสตัวล่าสุดแหละ ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยหอมขออนุญาตปิดเลย อัตราเร่งค่อนข้างดีจริงๆ ดีมาก ถ้าเทียบกับตัว อ่ารถเขาอะค่ะ อืม คือเราเราคิดว่าเครื่องพันห้าแล้วแบก body ขนาดนี้น่าจะ feel ประมาณยาริสแต่ไม่เลย ดันเครื่องแรงกว่าซะงั้นนะคะ อ่า มาดูในส่วนของความปลอดภัยมี auto high beam มาให้นะคะ มีเตือนการชนด้านหน้าสามารถปิดได้นะคะ จากตรงนี้เลยนะคะ อืม โอเค เดี๋ยวหอมขออนุญาตไปสรุปอีกครั้งนะคะ ข้างนอกนะคะ อืม เดี๋ยวมาปิดประตูกันนะคะ คือชอบมากเลยตัวนี้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตนะคะ สรุปกันเลยนะคะ ว่ารถรุ่นนี้เหมาะกับใครยังไงนะคะ อย่างที่บอกเลยนะคะ เจ้า Toyota Veloz เนี่ยนะคะ เป็นรถครอบครัวนะคะ เป็นรถครอบครัวจริงๆ เน้น อ่า ไม่ได้เน้นว่าจะต้องขับขี่ในใน feel ขับความเร็วสูงนะคะ เพราะมันคือรถครอบครัว ความเร็วก็ประมาณร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ปกติเลยนะคะ นี่บอกได้เลยว่าขับดีมากๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถครอบครัวสักคันนะคะ นี่ดูความใหญ่ของมันใหญ่มากโปร่งมากนะคะ อยากได้รถครอบครัวสักคันก็คือติดต่อน้องหอมมาได้เลยนะคะ ที่ลิงก์ไลน์หรือว่า Facebook Page นะคะ แตะคลิกเข้าไปเลยเพื่อจะได้เห็นว่ามีตัวตนไหมนะคะ แล้วค่ะสำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อน้องหอมมาได้เลยนะคะ ที่ไลน์ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ